อ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง case study กันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับ ที่จะทำให้เราเห็นภาพกฎแห่งกรรม เรียนกฎแห่งกรรม ผ่าน case study นั่นเอง เราจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น นะจ๊ะ แต่ก็เป็นเรื่องฝันในฝันหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ เรื่องนี้น่าสนใจดีเหมือนกันเลย ลูกรู้จักกับหมู่คณะครั้งแรก ที่วัดพุทธเมวูดแคลิฟอร์เนีย ปัจจุบันเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันแบบซีดี ถึงแม้จะอยู่ไกลถึงอเมริกา ไม่ได้เคยมีโอกาสได้มาเข้าโรงเรียนจริงๆ แต่ธรรมะและเสียงของหลวงพ่อเป็นกำลังใจยามเหนื่อยล้า เป็นเข็มทิศของชีวิต ทำให้เห็นคุณค่าของการสร้างมหาทานบารมี จึงรู้สึกผูกพันกับพระเดชคุณหลวงพ่อและหมู่คณะมากค่ะ ลูกสาวของลูก เป็นลูกของสามีคนก่อน มาเติบโตที่อเมริกา ปัจจุบันอายุสามสิบหกปีไม่ยอมแต่งงาน เป็นคนรักศิลปะมาก เรียนจบปริญญาโทสองใบ ด้านการถ่ายทำภาพยนตร์และด้านศิลปะ ลูกสาวตอนเกิดมาเป็นคนแข็งแรงขยันขันแข็ง จนอายุสิบสองปีก็เริ่มป่วยเป็นโรคเลือด และก็เริ่มป่วยกระเซาะกระแสะเรื่อยมา จนมีภาวะแทรกซ้อนทางกระดูก เวลาป่วยจะซึมและเปลี่ยนกลายเป็นคนละคน เมื่อสี่ปีที่ผ่านมาจึงตรวจพบว่าเป็นโรคเม็ดเลือดเม็ดโลหิตขาว มีจำนวนมากกว่าเม็ดโลหิตแดงหมอทุกคนแนะนำให้พักผ่อน แต่ก็ไม่ได้ให้ยาใดๆจึงยังมีอาการป่วยอยู่ตลอด คุณพ่อของสามี มาจากครอบครัวฐานะปานกลาง ชอบทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆ ทอดกฐินผ้าป่าเป็นปกติ พร้อมกับกินเหล้ายาดอง และฆ่าสัตว์เล็กๆน้อยๆมาทำอาหาร ตัวท่านเคยบวชเป็นพระ มีความประทับใจถึงขนาดให้ลูกและหลานที่เป็นผู้ชายของท่าน ต้องบวชเป็นพระเมื่ออายุครบยี่สิบปีทุกคน ท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งบริเวณลำไส้ สิริอายุได้เจ็ดสิบสี่ปี เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บทุกโรคนี่ มันมีรหัสชะตากรรมทั้งนั้นแหละ แต่ว่าแพทย์เขาค้นพบแต่รหัสพันธุกรรม คุณแม่ของสามีมีอาชีพเกษตรกรรมนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบทำบุญถือศีลวันพระ คุณแม่เริ่มป่วยเป็นเบาหวานและอยู่โรงพยาบาลจนวันสุดท้าย ก่อนเสียชีวิตคุณแม่บอกกับผู้เฝ้าไข้ว่า พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่ารุ่งขึ้นคุณแม่ก็จากไป โดยที่ลูกๆที่เฝ้าไข้ก็ไม่รู้ตัว สามีของลูก ผูกพันกับหมู่คณะและพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาก และที่น่าแปลกคือ ทุกครั้ง ก่อนงานบุญใหญ่ของวัด สามีจะต้องฝันถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกครั้ง
อ๋อ
ครั้งล่าสุด ก่อนกฐินสี่หกก็ฝันว่า หลวงพ่อมามอบกระดาษซึ่งเมื่อเปิดออกมาเป็นลายแทง
อ่า
แล้วไปแทงหรือเปล่าล่ะ นี่ <laughs> ลูกสาวลูกทำบุพกรรมใดจึงเป็นโรคเม็ดโลหิตขาว มากกว่าเม็ดโลหิตแดงทำอย่างไรจึงจะหาย ลูกสาวจะอายุยืนหรือไม่ ทำอย่างไรจะให้บุญติดตัวไปได้มากที่สุด และทำไมลูกสาวถึงรักและทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับงานศิลปะ การถ่ายทำภาพยนตร์ ทำไมตัวลูกจึงรักและผูกพันกับลูกสาวคนนี้มากๆจัดเตรียมความพร้อมทุ่มเททุกอย่างเท่าที่ชีวิตจะหาให้ได้ แต่การเจ็บป่วยของลูกสาวก็นำความทุกข์ใจมาให้ลูกมากที่สุด คุณพ่อคุณแม่ของสามีปัจจุบันอยู่ภพภูมิใด จากที่ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวทิศให้มากกว่าหนึ่งร้อยองค์
สาธุ
และเป็นประธานรองทุกๆงานบุญของวัดพระธรรมกาย
สาธุ
ท่านได้รับบุญและมีความเปลี่ยนแปลงในปรโลกของท่านหรือไม่ ทำไมสามีของลูกถึงฝันในพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนที่จะมีงานบุญใหญ่ทุกครั้ง และทำบุพกรรมใดยังต้องมีเหตุการณ์ที่มารบกวนให้ไม่สบายใจก่อนจะลงมือสร้างบุญใหญ่ทุกครั้ง จะมีเหตุทุกครั้งเลย แล้วทำไมบริวารลูกจึงนำแต่ความร้อนใจมาให้ทำอย่างไรจึงจะสามารถแก้ไขได้ อ้าวมาฟังกันเลย นี่ฝันในฝันนะจ๊ะ มาเล่าสู่กันฟัง น่าสนใจทีเดียวแหละ ทุกเคสนี่ไม่เหมือนกันเลยนะ
ครับ
จะแตกต่างนิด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  ลูกสาวในอดีตชาติ เป็นผู้ชาย เป็นหัวหน้าคณะละครนาฏลีลา โชว์ไปตามเมืองต่างๆในยุคนั้น ชาวเมืองชอบนางรำนางละคร ที่มีสวดทรงเอวบางร่างน้อย เหมือนสมัยนี้อดอดอยากอยากอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อดอดอยากอยากให้ผอมๆให้เห็นกระดูกเนี่ย แล้วดูแล้วสึกสวย ที่จริงคิดไปเองอ่ะ อดเกือบตายทีเดียว อะไรอย่างนั้นน่ะที่จริงรับประทานอาหารรับไปเถอะแต่ว่าเอ็กซ์ไซส์ ให้มันดีให้มันแข็งแรงเนี่ย ยุคนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหม ไม่มีอะไรใหม่เลยในสังสารวัฏ ชาวเมืองชอบนางรำนางละครที่มีสวดทรงเอวบางร่างน้อย ฟังให้ดีนะจ๊ะ ฟุ้งลืมฟังหรือเปล่า
เปล่าครับ
เพราะฉะนั้นนางรำนางละครแต่ละคน จะถูกหัวหน้าคณะให้ควบคุมเรื่องอาหาร
อ๋อ
แล้วก็จะใช้ผ้ารัดสวดทรงให้เอวคอดๆดูสวยงาม
อ่า
การแสดงก็จะได้อ่อนช้อย ทีนี้ <laughs> บางครั้งละครมันยาว ต้องแสดงนานๆ นางละครบางคนจึงเป็นลม
โอ้
เพราะว่าได้อดอาหารมาเงี้ย แล้วรัดซะท้องกิ่วไปเลย นี่ นี่บุพกรรมหนึ่ง และอีกบุพกรรมหนึ่งที่สำคัญคือ ค่าตัวแสดงในที่แสดงตามบ้านเสนาบดีบ้านเศรษฐีที่จ้างไปเนี่ยแสดง หัวหน้าคณะมักจะชอบทำเหมือนกับฮอน อม อมค่าแสดง แล้วก็ขยักค่าแรง คือให้ผ่อนผ่อนเงี้ย แล้วก็อมอมเอาไปทำนู่นทำนี่ก่อน ของนางละคร คือค่อยๆให้ค่าตัว ทีละนิดละนิดเพราะความโลภของตัวเอง
โอ้
และแถมหัวหน้า คณะละครนี่ก็เป็นคนเจ้าชู้ซะอีกด้วย ด้วยบุพกรรมเจ้าชู้นี่แหละจึงมาเกิดเป็นผู้หญิง แล้วก็มีอัธยาศัยชอบการแสดงติดตัวมาด้วย เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ก็เลยชอบ การแสดงศิลปะการถ่ายทำภาพยนตร์ และกรรมที่ขยักหรืออมค่าแรงเด็กๆ จึงทำให้ป่วยกระเสาะกระแสะ ด้วยโรคเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดง และบวกกับกรรมที่ทำให้เด็กนางละครอดอาหารกระลัดท้องสกิ่วเงี้ย
โอ้ ย
เห็นไหมว่า เคสสตี้นี่ที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือ เม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงมันมาหลายทางเห็นไหม
ครับ
เออแปลกดีเนาะ
ครับ
ให้ลูกสาวทำบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนา แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่เราเคยมีกรรมร่วมกับเขาบ่อยๆ หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายตายก็ไปดี แต่ตอนนี้ยังไม่ตายหรอก
ครับ
มัน มันไม่หายหรอกนะ แต่ว่าหนักก็จะเป็นเบา ถ้าเป็นเบาๆก็จะหายก็ขึ้นอยู่กับบุญปัจจุบันทำขนาดไหน เมื่อเราเจอวิบากกรรมที่ทำมาเนี่ย ซึ่งมันเกิดจากบาปก็ต้องแก้ด้วยบุญ ด้วยการทำบุญให้มันเยอะๆให้มันพอสู้กัน ที่ผูกพันกับลูกสาวคนนี้มากเพราะเคยเป็นลูกมาหลายชาติชาตินี้ก็มาเป็นลูกคนแรกอีกก็เลยห่วงมากสงสารมาก จึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกสาวคนนี้ พ่อสามีตอนตายก็นึกถึงบุญออก เพราะท่านสั่งสมบุญอยู่เรื่อยๆบุญยังได้ช่อง ใจท่านจึงใส ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทอง ตอนแรกอยู่เฟสสาม แต่รับบุญที่อุทิศไปให้เรื่อยๆจึงเลื่อนไปอยู่เฟสสอง
สาธุ
บุพกรรมที่ทำให้ท่านเป็นมะเร็งลำไส้ก็กรรม ฆ่าสัตว์ทำอาหารมาหลายชาติมาสั่งสมกัน ตอนที่ จนน่ะ เดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจน แม่สามีก่อนตายก็นึกถึงบุญได้ ตายแล้วจึงได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองตอนแรกก็อยู่เฟสสามเหมือนกัน แต่รับบุญที่อุทิศไปให้จึงเลื่อนไปอยู่เฟสสอง ไม่ไกลจากกันแต่อยู่บริเวณเดียวกัน
อืมสา
คือ ใกล้ๆกันแต่ก็ไม่ถึงกับติดกัน
ครับ
ใกล้ๆกัน ถ้าคิดถึงก็ไปมาหาสู่กันได้ หรือจะนึกไปรวมวิมานเป็นวิมานเดียวกันก็ยังได้ เป็นทองแผ่นเดียวกันได้ที่สามีฝันเห็นหลวงพ่อเพราะผูกพันกันมา เนื่องจากสร้างบุญร่วมกันมาหลายชาติ ที่มีเหตุการณ์ทำให้ไม่สบายใจก่อนทำบุญก็เพราะอันนี้น่าศึกษา ในอดีตชาติ ไม่เคารพในทาน ที่ตัวทำในตอนหมายความตอนช่วงแรกๆนะ ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องการทำบุญน่ะ ก็ทำอย่างเสียไม่ได้อะไรอย่างนั้นช่วงแรกๆเห็นไหมการกระทำทุกการกระทำเนี่ยมัน มันมีผลทั้งนั้น
ครับ
แล้วก็ยังให้ทานอย่างผิดๆด้วย คือชอบให้เหล้าเป็นทาน
อ่า
เช่น เลี้ยงเหล้ากับพวกพ้องบริวาร สมัยนี้ก็เอาเหล้าไปเป็นของขวัญ วันปีใหม่ก็ เริ่มวิบัติกันตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ย
โอ้
เอาเหล้าไปให้อย่างนี้
ครับ
จึงมีเชื้อวิบัติติดมา ไหนใครเคยเลี้ยงเหล้าเขาบ้างเดียว
ลืมไปหมดแล้วครับ
<laughs> จึงมีเชื้อวิบัติติดมาทำให้มักเจอลูกน้องที่ไม่ค่อยจะซื่อสัตย์หรือไว้ใจไม่ค่อยจะได้
ครับ
ทำให้เกิดความเสียหายและทำให้ไม่สบายใจ วิธีแก้ไขคือต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรทำทานอย่างถูกหลักวิชา อย่าไปให้ เหล้าเป็นทาน แล้วยังต้องให้ธรรมทาน คือชวนคนเทเหล้าเผาบุหรี่ด้วยจ้า
เก้า
มันถึงจะสู้กันได้
ครับ
คือนอกจากไม่ให้แล้วยังห้าม
ครับ
แนะนำให้เขา เห็นโทษของสุราเมรัยเห็นไหม เนี่ยมนุษย์ไม่ได้รู้เลยไม่ได้ศึกษา ไอ้เพราะไม่ศึกษาเนี่ยจึงไม่รู้ไม่รู้ก็ทำไม่ถูกก็ไปคิดเอาเอง ไอ้คิดเองเนี่ยมันอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเชื่อความรู้ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านหมดกิเลสแล้วความรู้ท่านสมบูรณ์ ท่านเอามาสั่งสอนเราเนี่ยแหละนี่เป็นเคสสตี้สั้นๆ